Broadpang สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่บริการ Broadcast ของ Broadpang นะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาจากการที่เห็นโฆษณา หรือมีเพื่อนๆแนะนำมานะครับ ต้องบอกพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับว่าปกติเนี่ยบริการ Broadcast Broadpang ของเรา จะโทรคุยโทรให้ข้อมูลกับลูกค้าทุกท่านนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มีลูกค้าที่สนใจบริการ Broadcast เยอะมากๆ เราเลยจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษ แนะนำให้พี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ดูจนจบนะครับ ก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวบริการ Broadcast ของ Broadpang อย่างครบถ้วนครับ คำถามแรกนะครับที่หลาย ๆ คนจะถามก็คือ Broadpang เนี่ยคืออะไรนะครับ ต้องบอกกับพี่ ๆ ทุกคนแบบนี้นะครับว่า Broadpang ของเราเนี่ยคือบริการ Broadcast ที่จะส่งข้อความกลับไปหาลูกค้าเก่า ๆ ที่เคยทักแชทเพจ Facebook และ LINE OA โดยที่จะไม่สามารถส่งข้อความไปที่คนกดไลค์เพจได้ คนกดติดตามเพจ หรือคนที่แอดไลน์มาแต่ยังไม่ได้ทักข้อความเข้ามานะครับ คนเหล่านี้จะไม่สามารถส่งข้อความกลับไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าของเราที่เคยทักแชทเพจ Facebook มาแล้ว ทักแชท LINE OA มาแล้ว สามารถส่งข้อความกลับไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ broadcast โปรโมชั่นกลับไป broadcast ข้อมูลดีๆกลับไปให้ลูกค้า สิ่งเหล่านี้แหละครับคือบริการ broadcast ของ Broadpang ครับ และนี่ก็คือหน้าตาโปรแกรม Broadcast ของ Broadpang เรามีแบ่ง Facebook และ LINE OA มีช่องสำหรับใส่ภาพใส่ข้อความ แบ่งสถานะอย่างชัดเจนนะครับ สามารถใช้งานได้แบบง่ายอย่างแน่นอนครับ คำถามต่อมานะครับ หลาย ๆ คนอาจจะถามว่าใครสามารถใช้บริการ Broadcast ของ Broadpang ได้บ้าง กลุ่มแรกที่สามารถใช้งานบริการ Broadcast ของ Broadpang ได้เลยก็คือสายไลฟ์สดครับ อย่างที่คนที่ขายของผ่านไลฟ์สดเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าการไลฟ์สดในช่วงนี้โดนปิดกั้นการมองเห็นเยอะมาก ลูกค้าเนี่ยไม่เห็นไลฟ์สดของเราเลยทำให้คนดูลดลงยอดขายลดลง โดยที่การใช้งาน Broadcast ก็คือการส่งข้อความกลับไปแจ้งเตือนลูกค้าเก่าๆ ที่เคยทักแชทของเรามาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook และ LINE OA แจ้งเตือนว่าตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ จะสามารถเพิ่มโอกาสทำให้คนที่อยู่ในแชทของเราเนี่ยครับกลับมาดูไลฟ์สดมากขึ้น เมื่อคนดูเยอะมากขึ้นแล้ว ก็จะสามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นตามไปด้วยครับ สายต่อมาที่สามารถใช้บริการ Broadcast ได้นั่นก็คือสายยิง ad นั่นเองครับ ใครอยู่ในสายยิง ad จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าค่า ad เนี่ยแพงขึ้นทุกวัน บางวันยิง ad ไปลูกค้าทักน้อยลงแต่เสียเงินเพิ่มขึ้น เสียเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสายยิง ad เนี่ยสามารถใช้บริการ Broadcast ของ Broadpang ในการจัดโปรโมชั่นกลับไปหาลูกค้าเก่าๆ พี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีลูกค้าทักแชทมาอยู่แล้ว อาจจะเคยซื้อสินค้าไปแล้ว หรือยังไม่เคยซื้อสินค้าเลย หรือบางคนเนี่ยนะครับกำลังจะตัดสินใจโอน แต่ก็ไม่โอนสักที เราสามารถ broadcast โปรโมชั่น broadcast ข้อความต่างๆ เข้าไปกระตุ้นลูกค้าเหล่านั้นทำให้สามารถเพิ่มยอดขายจากลูกค้าเก่าที่เคยทักแชทของเราได้ครับต่อมาข้อดีของ Broadpang เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เรามาไล่กันทีละข้อเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ระบบใช้งานง่ายราคาถูก ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบ Broadcast ของ Broadpang ของเราใช้งานง่าย ต่อให้พี่ๆทุกคนไม่เคยใช้งานก็สามารถใช้งานได้ และพิเศษไปมากกว่านั้น เรามีคลิปวิดีโอในการสอนการใช้งานแบบละเอียดทุกขั้นตอนครับข้อดีต่อมานะครับสามารถ broadcast ในเพจ Facebook ได้ และนอกจากนั้นยังสามารถ broadcast ไปได้ที่ LINE OA หรือ LINE Official Account ที่เราเก็บฐานลูกค้าเอาไว้นั่นเองครับ ข้อดีต่อมาคือเราสามารถ broadcast ย้อนหลังได้เยอะเท่าที่ระบบ Facebook จะยินยอมนะครับ และสิ่งต่อมาครับสำหรับเพจที่ติดเหลืองติดแดงก็สามารถใช้งาน broadcast ได้ ถ้าเรายังสามารถโต้ตอบกับลูกค้าในช่องแชทของเราได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ เพจเนี่ยครับอาจจะทำผิดกฎบางอย่างกับ Facebook ทำให้เพจติดเหลืองติดแดง
ถูกปิดบัญชีโฆษณา
แต่ยังสามารถตอบแชทโต้ตอบกับลูกค้าได้เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้งานระบบ Broadcast ได้เช่นเดียวกันครับ และข้อดีข้อสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ทาง Broadpang ให้ความสำคัญมากที่สุด นั่นคือบริการหลังการขายครับ เราบริการด้วยใจและให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกคนนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะเป็นกังวลว่าโอนเงินมาแล้วจ่ายเงินมาแล้ว จะดูแลหลังการขายดีไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าทางทีมงาน Broadpang ของเราพร้อม support พร้อมดูแลพี่ ๆ ทุกท่านเลยครับ และในการใช้งานระบบ Broadcast ของ Broadpang จะต้องใช้งานผ่านตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับหนึ่ง user ใช้ได้ หนึ่ง เครื่อง และในความพิเศษมากกว่านั้นก็คือไม่จำกัดเพจ Facebook ไม่จำกัด LINE OA ไม่จำกัดข้อความ จำกัดแค่เครื่องเท่านั้นนะครับหนึ่ง user ใช้ได้ หนึ่ง เครื่องครับ เหตุผลที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เพราะว่าตอนที่ระบบกำลังทำงาน เราจะต้องเปิดหน้านี้ค้างเอาไว้ เพื่อให้ระบบทำการส่งข้อความที่เราต้องการกลับไปหาลูกค้าเก่าๆ ถ้าเพจไหนที่มีคนเคยทักแชทเยอะๆ ก็อาจจะใช้เวลาส่งนานหน่อย หรือบางเพจที่มีคนทักไม่เยอะก็จะใช้เวลาในการส่งเร็วขึ้นครับ ต่อมานะครับพี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นความสำคัญของการ broadcast แล้วนะครับ และทีนี้มีคนใช้งานจริงไหมรีวิวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มดูรีวิวตั้งแต่พี่คนแรกเลยนะครับ คนนี้ชื่อพี่อ้อย พี่อ้อยใช้ระบบ broadcast ของเราไปแล้วนะครับ โดยการจัดโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า พี่อ้อยพิมพ์มาบอกเลยว่าเมื่อวาน เก้า เดือน เก้า ช่วยหาเงินได้แสนกว่าบาท แล้วก็ออเดอร์ในกองนี้ในรูปภาพนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทในวันเดียวเพียงแค่ใช้ระบบ broadcast ของ Broadpang นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับ เป็นลูกค้าที่มารีวิวให้เราแบบจริง ๆ นะครับ มาดูคนต่อไปเลยครับ คนนี้พี่หวานนะครับ โอ้โห ดูออเดอร์เยอะมากๆ ดูจากภาพที่พี่หวานถ่ายมา พี่หวานรีวิวบอกเลยนะครับว่าปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะเงียบๆหน่อย แต่พอได้ระบบบ Broadpang มาช่วยยอดขายปังมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือรีวิวที่พี่หวานส่งของไปให้ลูกค้าแบบจริง ๆ นะครับ ลูกค้าท่านถัดมาพี่แมคโครบอกว่าบอร์ดครั้งแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าทั้งหมดประมาณ ห้าพัน ท่าน แล้วก็ถ่ายรูปมานะครับว่าที่บอร์ดไปแล้วที่ได้ ห้าพัน ท่านเนี่ยปิดไปได้กี่กล่องนะครับ ปิดไปได้กี่ออเดอร์นะครับนะ ก็เป็นรีวิวที่สามารถสร้างยอดขายจากระบบ Broadcast ได้จริงๆครับ ท่านต่อไปนะครับพี่พึ่ง โอ้โห นี่คือให้ดูออเดอร์จริงๆนะครับ ออเดอร์ปังมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้านแพ็คสองวันแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ พี่พึ่งมารีวิวให้เรานะครับ พี่พึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่อยู่ทางใต้ คนนี้เคยมาไลฟ์สดสัมภาษณ์หน้าเพจของ Broadpang ด้วยนะครับ แล้วก็ขายอาหารทะเลเป็นแมงกะพรุน แล้วก็จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยครับ ลูกค้าท่านต่อมานะครับ พี่ทิพย์ พี่ทิพย์บอกเลยว่าลูกค้าในเพจเนี่ยมี สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ พี่บอร์ดวันละ สี่พัน ถึง แปดพัน คน บางวันก็ หมื่นสองพัน แล้วก็ได้ยอดขายปังๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วพี่ทิพย์ก็เลยบอกว่ามารีวิวให้ค่ะ นี่ก็แหละครับก็เป็นการสร้างยอดขายจากการที่เราจัดโปรโมชั่น broadcast กลับไปหาลูกค้าเก่าๆนะครับ พี่ท่านต่อมานะครับ พี่กุ้งก็ส่งรีวิวมาให้เราเลยนะครับ บอกว่าแวะมารีวิวให้ก่อน ซื้อโปรแกรมมาตั้ง สอง เดือนแล้ว เพิ่งรู้ว่าซื้อโปรแกรมนะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้ใช้นั่นเองครับ ยังบอร์ดไม่ครบจำนวนลูกค้าเลย แต่ก็ได้ออเดอร์มาแบบปังมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณที่ มารีวิวให้กับทางแอดมินเรานะครับ พี่ท่านต่อมานะครับพี่วีพี่คนนี้นะครับขายเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสเก็ตแล้วก็ใช้งานบริการ broadcast ของเราเกี่ยวกับการ broadcast อย่างเช่นพอมีสินค้าเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับเขา broad ไปรอบเดียวเนี่ยครับได้ผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับพี่วีก็เคยมาออกหน้าเพจไลฟ์สดกับเราเหมือนกัน แล้วก็ส่งรีวิวมาให้เรายอดขายแบบปังๆเลยนะครับก็เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่ใช้งานบริการ broadcast ของ Broadpang และได้ยอดขายจริงครับพี่ท่านสุดท้ายที่ผมเอามารีวิวให้กับทุกคนในคลิปนี้ก็คือพี่ตั้นเองนะครับหนึ่งวันยอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกำไรเกินค่า broadcast หก เดือนไปแล้ว อย่างที่บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครใช้บริการ broadcast ของ Broadpang แล้วมีฐานลูกค้าอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับจัดโปรโมชั่นดีๆเนี่ย broadcast ไปรอบเดียวยังไงก็ได้ยอดขายอย่างแน่นอน และสำหรับพี่ๆบางคนนะครับก็ได้ค่า broadcast ที่จ่ายไปเนี่ยคืนตั้งแต่การ broadcast ครั้งแรกบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลยครับและนี่ก็เป็นรีวิวจากลูกค้าบางส่วนที่ใช้งานระบบ broadcast จริงได้ยอดขายจริงถ้าพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอยากใช้งานบริการ broadcast ของ Broadpang อยากสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมสามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook Broadpang หรือ ไลน์ แอด แอด Broadpang หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านขวามือได้เลยนะครับทีมงาน Broadpang ของเราพร้อมดูแลพี่ๆทุกท่านแบบเต็มที่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ